สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ ในวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณค่า โลกใบนี้เราให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆ ผ่านการพิจารณาตามสายตาของเรา ว่าสิ่งนั้นๆมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน ตัวอย่างเช่นปากกาด้ามนี้ เราตีค่าตีคุณค่าราคา จากการพิจารณาว่าแพคเกจจิ้งทำจากวัสดุอะไร หรือตัวหมึกนั้นใช้หมึกประเภทไหน แล้วก็อาจจะพิจารณาไปถึงว่าใครเป็นผู้ผลิตผลิตที่ไหนอย่างไร แล้วก็นี่ก็คือทำให้เราทั้งหลายได้พิจารณาออกมาเป็นคุณค่าของปากกาหนึ่งแท่ง หลายครั้งเราก็ใช้วิธีการนี้ค่ะ ในการที่จะพิจารณาคุณค่าของผู้คน โดยการพิจารณาว่าคนนั้นมีคุณสมบัติที่ดีแค่ไหน มีความสามารถแค่ไหน หรือสร้างผลงานมากแค่ไหน แล้วก็ให้คุณค่ากับคนคนนั้น แต่ในวันนี้พระคำยามเช้าในตอนที่ชื่อว่าคุณค่าที่มาจากพระเจ้า เราจะมีโอกาสได้ศึกษาร่วมกันจากมุมมองของพระเจ้า ในสดุดีบทที่แปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด
พระธรรมสดุดีบทที่แปด ข้อหนึ่งถึงแปด ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์ พระนามของพระองค์สูงยิ่งนัก ทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ได้รับคำแซ่ซ้องสาธุการ โดยปากของเด็กอ่อนและทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการ เพราะคู่อริของพระองค์ เพื่อระงับยับยั้งศัตรู และผู้กระทำการแก้แค้น เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาว ซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขา เพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขา พระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์ พระองค์ทรงให้สิ่งทั้งปวงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา คือฝูงแกะและฝูงวัวทั้งสิ้น ทั้งสัตว์ป่าด้วย ตลอดทั้งนกในอากาศ ปลาในทะเล และอะไรต่างๆที่ไปมาอยู่ตามทะเล
จากถ้อยคำที่เรามีโอกาสได้รับฟังไปในพระธรรมสดุดีบทที่แปด ได้พูดถึงพระสิริของพระเจ้าและก็เกียรติของมนุษย์ เป็นภาพที่เราได้เห็นสองด้านนั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเกียรติของมนุษย์ที่ได้มาจากพระเจ้า พี่น้องที่รักในวันนี้เรามาพูดถึงคุณค่าของมนุษย์ที่พระเจ้าเป็นผู้ให้ อยากให้เราทั้งหลายระลึกเช่นนี้ว่าคุณค่าของตัวเรานั้นไม่ได้เกิดจากการพิจารณาของคนในโลกนี้ ไม่ได้เกิดจากการพิจารณาว่าเราเองทำผลงานในชีวิตได้มากน้อยแค่ไหน หรือไม่ได้เกิดจากการว่าเราได้ทำสิ่งดีมากน้อยแค่ไหน ไม่ได้เกิดจากว่าเราเองนั้นเรียนสูงแค่ไหน แต่คุณค่าชีวิตของมนุษย์นั้นมาจากพระเจ้า พอถ้อยคำในสดุดีที่เราได้รับฟังไป ได้พูดถึงว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์ให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติแก่เขา พี่น้องที่รักนี่คือข่าวดี มนุษย์ทุกคนไม่ได้ถูกพิจารณาตามความสามารถของแต่ละคน แต่มนุษย์ทุกคนนั้นมีคุณค่าที่เท่าเทียมกัน ซึ่งคุณค่านี้ดั้งเดิมนั้นมาจากพระเจ้า ก่อนที่เราจะมาเข้าใจคุณค่าของมนุษย์ เราต้องเข้าใจคุณค่าของพระเจ้าหรือพระสิริของพระเจ้าก่อน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดพี่น้องที่รัก พระองค์มีพระนามสูงยิ่งกว่าบรรดานามใดๆทั่วโลกนี้ และพระนามของพระเจ้าเป็นที่แซ่ซ้องต่อ บรรดาทุกๆชนทุกชั้นในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กอ่อนจนถึงคนที่เติบโตแล้วเป็นผู้ใหญ่ พี่น้องที่รักพระเจ้าของเราผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้ พระองค์เป็นผู้สร้างเรา นี่คือคุณค่าของเราทั้งหลาย เพราะว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงนามสูงสุดของโลกนี้ พระองค์เป็นผู้สร้างเรา นี่คือข่าวดีจริงๆ พี่น้องที่รัก ถ้าเราเองอาอาจจะเคยไปซื้ออาโทรศัพท์มือถือต่างๆ แล้วเราพบว่าโทรศัพท์รุ่นนี้เนี่ยถูกสร้างด้วยคนที่มีความสามารถ โทรศัพท์รุ่นนี้ถูกสร้างด้วยคนที่ชื่อว่าสตีฟ จ็อบส์เป็นคนออกแบบมา เราเองก็จะรับรู้ว่าโอ้นี่เป็นโทรศัพท์ที่ดีจริงๆ เพราะสตีฟ จ็อบส์มีความสามารถที่เก่งกาจ เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เก่งกาจเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าที่เกรียงไกรเป็นพระเจ้าที่ทุกปากในโลกนี้ส่งเสียงแซ่ซ้อง พี่น้องที่รักนั่นแปลว่าเราเองเป็นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ คุณค่าของเราอยู่ที่พระเจ้า และมากไปกว่านั้นคุณค่าของเรานั้นอยู่ที่การที่พระองค์ทรงมอบหมายหน้าที่ให้กับเรา ในพระธรรมที่เราได้รับฟังไปในข้อที่หกได้บอกว่าพระองค์ทรงมอบอำนาจ ให้มนุษย์ได้ครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์ และพระหัตถกิจของพระเจ้าคืออะไรบ้างพี่น้องที่รัก คือธรรมชาติที่สวยงามยิ่งใหญ่ซับซ้อน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรานั้นได้ดูแลให้เราทั้งหลายนั้นปกครองสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นพี่น้องที่รักเราทั้งหลายนอกจากเราเองรับรู้คุณค่าที่เกิดมาจากพระเจ้าแล้วเรายังได้รับเกียรติจากพระเจ้าในการที่จะทำหน้าที่สำคัญในการดูแลโลกใบนี้ที่สวยงามของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักค่ะวันนี้เราทั้งหลายสงสัยในคุณค่าของตนเองสงสัยว่าเราเองมีคุณค่าพอไหมหรือหลายครั้งเราสงสัยว่าเราเองไม่มีความสามารถเราเองการศึกษาอาจจะไม่สูงมากนักเราเองนั้นไม่ได้มีผลงานโดดเด่นเราเองนั้นเรียนไม่เก่งเราเองไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนอย่างหลายๆคนที่ถูกยกย่องในโลกนี้หลายครั้งอาจจะทำให้เราเองนั้นสงสัยในคุณค่าของตัวของเรา แต่ในตอนนี้พระเจ้าได้มอบความมั่นใจให้กับเราทั้งหลายทุกคนว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าของโลกนี้ค่านิยมของโลกนี้หรือเกียรติที่โลกนี้ให้แต่มูลค่าของทั้งหลายนั้นอยู่ในพระทัยพระเจ้าคุณค่าของเรานั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แต่พระองค์ทรงใส่ใจมนุษย์ที่เล็กน้อยอย่างเราและพระองค์ทรงสร้างสรรค์คนเล็กน้อยอย่างเราขึ้นให้ดูแลสิ่งใหญ่ในโลกนี้พี่น้องที่รักอยากให้เราภูมิใจที่เราเองเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าและอยากให้เราเชื่อมั่นในคุณค่าที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราแล้วและวันนี้เราจะดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจว่าตัวเราเองมีคุณค่า อยากให้พี่น้องบอกแก่ใจของเราว่าฉันมีคุณค่าโดยพระเจ้าเรามีโอกาสได้สงบใจอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ยืนยันให้เราทั้งหลายได้เห็นว่าเราทั้งหลายทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีพระนามสูงเหนือนามทั้งปวง และทุกๆคนในโลกนี้ทั้งสวรรค์และโลก ก็ยกย่องแซ่ซ้องพระนามของพระองค์พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เพียงนี้เป็นผู้สร้างเราและได้มอบอำนาจให้กับทั้งหลายได้ครอบครองโลกนี้เป็นเกียรติสูงสุดของเราดังนั้นไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเราเองเกิดมาในโลกนี้มีคุณค่าหรือไม่เพราะพระเจ้าได้บอกอย่างชัดเจนว่าเรามีคุณค่าพระบิดาพระเจ้าขอให้เรามั่นใจและเดินไปกับพระองค์ด้วยความรู้แน่ชัดผ่านข้อคัมภีร์นี้ว่าเรามีคุณค่าเพราะพระเจ้าทรงสร้างเราเพราะคุณค่าของเรานั้นไม่ได้ถูกโลกกำหนดแต่พระเจ้าเป็นผู้กำหนดให้เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและพระองค์ทรงให้คุณค่ากับเราถึงเพียงนี้ขอให้ใจของเรานั้นสำนึกในพระคุณของพระเจ้าเสมออธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะทำอย่างไร จึงจะสามารถมองเห็นคุณค่าของตนเองตามสายพระเนตรของพระเจ้าได้
และสิ่งสุดท้ายที่อยากให้เราเองมีโอกาสได้จดจำในวันนี้ก็คือว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงใส่ใจผู้เล็กน้อย ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ